แต่ปรากฏว่า โดนจับนะครับโดนตำรวจจับไปเล่นการพนันนะครับนะต้องบอกว่าเวลามันหมดแล้วมันเศร้าใจมาก มันรู้สึกเสียดายเงินมากกับเงินที่ได้มาแล้วเราไม่รักษาเอาไว้ผมจำได้เลยว่าผมไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ยคนดู2คน3คนโอ้โหวันแรกผมเป็นหนี้ดอกเด้ง รายวันเงินกู้รายเดือนนะครับซึ่งไม่พอเงิน300เนี่ยมันไม่เพียงพอที่เราจะ มาดำรงชีวิตได้ สวัสดีครับผมอั๋นโอกิครับก็วันนี้ผมนั่ง เล่น Facebook นะครับก็ได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับอยากให้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของผมนะครับว่าผมเริ่มเล่นพระได้อย่างไรนะครับและเพราะอะไรถึงมาเล่นพระเครื่องมาทำธุรกิจพระเครื่องได้อย่างไรนะครับก็จะพูดถึง สมัยเด็กเลยนะครับตอนผมเป็นเด็กๆเนี่ยผม เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับพระเครื่องอยู่แล้วนะครับเป็นคนชอบพระเครื่องชอบดูพระชอบซื้อขายพระ เพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะตอนเป็นเด็กผมซื้อขายพระได้ยังไงนะครับก็ตอนเป็นเด็กๆนะครับก็ชอบนั่ง รถเมล์สายหนึ่ง ไปที่สนามหลวงนะครับผมชอบนั่งรถไปแล้วนั่งรถกลับนะครับแต่ในสมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยสนามหลวงเนี่ย ตรงนั้นนะท่าพระจันทร์เนี่ยนะครับตามข้างทางเนี่ยเขาจะมีของขายเป็นจำนวนมากเป็นพวกพระเครื่องพระแท้พระปลอมพระกองอะไรเนี่ยเต็มขายไปหมดเต็มสองข้างทางเลยนะครับเมื่อก่อนก็โดดเรียนนั่งรถเมล์ไปท่าพระจันทร์ ไปเดินดูพระไปขอพระเขาองค์ละบาท สมัยก่อนเนี่ยเขากองขายพระกันเต็มเลย องค์ละบาท ผมจำได้เลยขายกันองค์ละบาทแต่ตอนนั้นเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องอะไรหรอกเราแค่ชอบนะครับก็ไปขอพระเดินผ่านร้านไหนก็ พี่ป้าขอพระองค์หนึ่งลุงขอพระองค์หนึ่งขอพระที่เขาขายองค์ละบาทน่าจะเป็นพระปลอมนะครับก็ขอพอได้พระมาก็นั่งรถเมล์สายหนึ่งกลับมาบ้านที่ถนนตก ก็เอาพระเนี่ยที่ขอมาองค์ละบาทเนี่ยไปขายให้กับยาม ในตอนนั้นก็ขายได้องค์ละ5 บาท10 บาท20 บาทแล้วก็เอาตังค์ไปเล่นเกมสมัยก่อนเนี่ยเล่นเกมนะที่มันเป็นเกมตลับอะมาริโอสมัยก่อนติดเกมมากแล้วก็เกมรถแข่งชอบมากก็ดีใจ ไปขอพระมาแล้วมาขายได้เงินก็ติดใจเลยทีนี้หาเงินได้ง่ายก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนมีความผูกพัน จงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เลยรักในอาชีพพระเครื่องนะครับแต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรนะครับก็แค่ ตอนเป็นเด็กแค่อยากได้เงินไปเล่นเกมเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็ชอบพระเครื่องมาเรื่อยๆชอบมาเรื่อยๆนะครับแต่ไม่เคยซื้อขายแบบจริงจังนะครับผมก็ชอบมาเรื่อยๆจนเมื่อ ผมอายุได้ประมาณ20นะครับก็เริ่มมีการซื้อขายแล้วเริ่มมีความรู้พอสมควรแล้วนะครับก็ เข้าไปบ้านเพื่อน ก็เวลาไปบ้านเพื่อนเจอพระก็ซื้อพระมาพระเหรียญพระอะไรเรามีความรู้นะครับเราก็เหมามาซื้อมาขายไปนะครับซื้อมา500ขาย 1,000 ขาย 3,000 นะครับก็ซื้อมาขายไปแต่ตอนนั้นเป็นวัยรุ่นคือเราไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิต นะครับ ตอนนั้น20กว่าๆก็เที่ยวอย่างเดียว <coughs> ติดเที่ยวติดเล่นได้เงินมาก็ใช้เงินหมดก็เที่ยวเตะเสเพนะครับเข้าคุกออกตารางนะครับ พอเริ่มมาอายุ 24 25 ก็เริ่มมีความคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้ นะครับเพราะคนเราเนี่ยต้องมีความฝันต้องสร้างอนาคต นะครับผมก็มาฉุดคิดว่าเฮ้ย ผมเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย ไม่ได้เล่ร่อนเสเพเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็เลย หันมา ซื้อขายพระเครื่องอย่างจริงจังนะครับก็ไม่มีทุนหรอก ทุนไม่มีหรอกก็ใส่เข้าไปตามบ้านเพื่อนนะครับ เข้าไปบ้านเพื่อนเพื่อนคนไหนมีพระเอามาให้ดูก็ขอเพื่อนมาบ้างซื้อเพื่อนมาบ้าง500 1,000แต่เรามีความรู้ หรือที่เรียกง่ายๆว่าได้พระฟุกนะครับเข้าตามบ้านเพื่อนขอซื้อเพื่อนมา500 1,000ขายได้10,000กว่าบาท 20,000 เราก็มีทุน เราก็มีทุนมาก้อนหนึ่งเราก็เอาทุนนั้นน่ะไปซื้อพระซื้อมาขายไปสมัยก่อนเนี่ยผมไม่มีบ้านอยู่นะครับผมเป็นคนไม่มีบ้านอยู่ ผมก็ไปหาเช่าห้องอยู่ ไปเรื่อยตามภาษาชีวิตวัยรุ่นนะเช่าห้อง อยู่บ้านเพื่อนบ้างอยู่ห้องบ้างนะครับก็ซื้อขายพระได้พักหนึ่ง ปรากฏว่า ก็หมดสมัยก่อนติดเที่ยวติดเล่นนะครับ ไปซื้อปืนซื้ออาวุธปืนไปพกไปเพื่อนผมเนี่ยเป็นพวกเด็กช่างไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างพกปืนไปขึ้นเด็กช่างนะครับตามภาษาวัยรุ่นนะครับ แต่ปรากฏว่า โดนจับนะครับโดนตำรวจจับ ตอนนั้นโดนจับคนเดียวเลยเพื่อนรอดหมดนะครับเพื่อนพกมีดกันหมดทุกคนมีผมพกปืนคนเดียวก็เป็นปืนไทยประดิษฐ์อีโบะนะครับ ก็โอ้โหเข้าไปติดคุกติดตาราง ออกมา ตอนนั้นติดศาลเด็กนะครับไปติดบ้านเมตตา ปล่อยออกมา ไม่มีที่อยู่นะครับจำได้เลยวันแรกที่ปล่อยออกมา เราไม่มีบ้านอยู่นะครับเราแยกออกจากพ่อแม่มาพ่อเราเสียไปแล้วนะครับแม่ก็อยู่กับแฟนใหม่เราก็ ปล่อยได้รับอิสรภาพปล่อยออกมาเนี่ยเราไม่มีที่อยู่เลยไม่รู้จะไปอยู่ไหนนะครับ ก็มีเพื่อนที่รู้จักกัน ตอนที่อยู่บ้านเมตตาด้วยกันนะครับเขาอยู่พระรามสอง ผมก็ได้โทรหาเพื่อนก็นั่งรถมาพระรามสองก็มาอาศัยอยู่บ้านเพื่อนนะครับ พอมาอาศัยอยู่บ้านเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาก็มีพ่อมีแม่นะแต่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปอาศัยอยู่บ้านเขาได้ตลอดนะครับผมก็เลย ไปนอนตลาดนัดที่ผมเคยทำคลิปออกไปนะครับไปนอนตลาดสแกงามก็ไปนอนตลาดใช้ชีวิตอยู่ตลาดนัดนะครับผมขายของให้แม่ค้านะครับได้วันละ100นะครับ ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นมาพักหนึ่ง ก็ ต้องบอกว่าโหมันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าสุดๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดเนี่ยที่กำลังท้อแท้อยู่อ่ะผมว่า ไม่มีใครหรอกที่จะเผชิญความลำบากเท่าที่ผมเจอถ้าพูดถึงวัยรุ่นนะผมว่าผมนี่สุดๆแล้วเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ผ่านจุดนั้นมาได้ นะครับก็มามีครอบครัวนะครับ ตอนมีครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่ได้มีเงินอะไรนะครับก็หาอยู่หากินไปวันๆก็ซื้อพระบ้างขายพระบ้างไม่ได้ทำอะไรแบบจริงจังนะครับ แต่พอผมตอนนั้นผมจำได้ว่าผม ไปซื้อพระบ้านหนึ่งแล้วผมได้พระฟุก แบบว่าโอ้โหบ้านนี้มีพระเยอะมากๆนะครับมีหลวงปู่โต๊ะมีหลวงปู่ทวด มีหลวงพ่อพรหมเยอะมากผมได้มาหีบหนึ่งอ่ะบ้านเนี่ยที่ผมเข้าไปซื้อนะครับก็ ลงทุนไปประมาณไม่กี่บาทนะครับแต่ผมขายพระชุดนั้นน่ะได้ประมาณล้านกว่าบาทโอ้โห ตอนนั้นเงินล้านกว่าบาทแม่งเยอะมาก เยอะมากๆนะครับจากคนที่ไม่มีเงินเลย เช่าบ้านอยู่เช่าห้องอยู่นะครับเช่าห้องเช่าเนี่ยอยู่นะครับไม่มีเงินเลยโอ้ได้มาล้านกว่าด้วยความที่เราคนไม่เคยมีเงินอ่ะโอ้โหล้านกว่ามันเยอะมาก เราก็คิดว่าเงินล้านกว่าบาทเนี่ยมันเป็นเงินเยอะแล้วเราคิดว่ามันคงจะไม่หมดคิดว่าโอ้โหมันเยอะอะล้านหนึ่งคิดว่ายังไงก็ไม่หมดเราก็ไปเล่นการพนันนะครับนะไปเล่นการพนันไปเล่นไฮโลไปเล่นนู่นเล่นนี่ปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาเงินหมด หมดเกลี้ยง ไม่มีเหลือเลยนะครับไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียว นะก็โอ้โห ต้องบอกว่าเวลามันหมดแล้วมันเศร้าใจมาก มันรู้สึกเสียดายเงินมากกับเงินที่ได้มาแล้วเราไม่รักษาเอาไว้นะครับ ผมก็ ต้องบอกว่าผมใช้ชีวิตแบบนี้ มีแล้วก็หมดหมดแล้วก็มีพอหมดแล้วผมก็ไปได้จังหวะไปได้พระฟุกไปได้นู่นได้นี่นั่นขึ้นมาจนปั้นมามีเงินผมก็ไปเล่นการพนันผมเนี่ยติดการพนันมา2ปี2 ปีเต็มๆผมไม่ทำอะไรเลย หยิบนู่นยืมนี่กู้นั่นมาหมุนเวียนหมุนไปหมุนมาอยู่ในการพนันครับ จนสุดท้ายหมดหมดจนแบบว่าโหมีหนี้ท่วมหัวนะครับส่งดอกรายวันดอกเด้งนะครับก็ จุดหักเหที่ผม เริ่มมาทำธุรกิจพระเครื่องอย่างจริงจังเลยก็คือ วันนั้นผมออกจากบ่อนผมหมดตูดไม่มีเงินเหลือแม้แต่บาทเดียวเลยก็กลับมานอนอยู่ที่บ้านนะครับก็มองหน้าลูกเมียว่าเฮ้ยถ้าเรายังใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะครับครอบครัวเราเนี่ย คงจะลำบากมากลูกคงจะลำบากเมียเราก็จะลำบากผมก็เลย ไปสาบานกับศาลพระพรหมว่าผมจะเลิกเล่น ก็ไปหา ซื้อพระตามบ้านมาองค์ละ5บาท10บาท20บาท30บาทก็เหมามาเหมารวมๆมานะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนขี้อายเป็นคนที่ต้องบอกเลยว่า ถ้าให้ผมมาไลฟ์สดพูดกล้องมือถือเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ทำแน่นอนนะครับแต่เนื่องจากตอนนั้นน่ะ สถานการณ์มันบีบบังคับคือผมไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเงินก็ไม่มี มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว กับพระอีกกองหนึ่งพระย่อยๆพระนี่ก็ไม่ได้มีราคาเลยนะพระองค์ละ200 100 50 บาทนะครับผมก็ เอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับตั้งกล้องไลฟ์สด ครั้งแรกเลยผมจำได้เลยว่าผมไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ยคนดู2คน3คนโอ้โหวันแรกแต่วันแรกผมขายได้ วันแรกผมขายได้300นะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยณตอนนั้นยังไม่ดีใจนะ300 บาทไม่ดีใจเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมส่งดอกเยอะมากผมเป็นหนี้ดอกเด้ง รายวันเงินกู้รายเดือนนะครับซึ่งไม่พอเงิน300เนี่ยมันไม่เพียงพอที่เราจะ มาดำรงชีวิตได้ตั้งแต่นั้นมาผมก็เริ่มไลฟ์สดทุกวันผมไลฟ์ทุกวันนะครับไลฟ์ทุกวันวันแรกคนดู3คน2คนขายได้300วันที่2ผมก็ไลฟ์อีกนะครับคนดูไม่เกิน10คนสักทีผมไลฟ์มาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์คนก็ยังดูแค่10คน11คน แต่มันก็ยังโชคดีที่ว่าพอเราเริ่มไลฟ์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มขายได้ จาก300เป็น500 500เป็น 1,000 1,000เป็น 1,500 1,500เป็น 2,000 มันจะก้าวกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ผมไลฟ์สดเดือนแรก คนดูเยอะสุดเลยก็ประมาณ15คน ไลฟ์ได้วันละ 1,000 วันละ800 2,000 3,000 เราก็เก็บหอม ออมเขาเรียกว่า
เก็บหอมรอมริบ
เก็บหอมรอมริบอะไรเนี่ยนะเก็บเราก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับเราก็เก็บเก็บเก็บจนเรามีเงิน10,000 กว่าบาท เราก็ไปหา ซื้อพระเหมาพระตามบ้านพวกบ้างแล้วก็มาไลฟ์สด ไลฟ์สดก็มีคนดูจาก10คนเป็น20คนก็เริ่มขายได้วันละ 5,000 เริ่มขายได้วันละ 5,000 เริ่มดีใจแล้วเฮ้ยแม่งขายได้วันละ 5,000 เดือนละ 150,000 เราก็เริ่มมีกำลังใจแล้วแล้วเราเป็นคนขี้อายเราเป็นคนให้เรามาพูดหน้ากล้องโทรศัพท์พูดคนเดียวเนี่ย ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ทำแน่นอนนะครับแต่มันต้องทำด้วยที่สถานการณ์มันบังคับให้เราต้องทำเพราะเราไม่มีทางเลือกแล้วเราก็ ผมก็ไลฟ์สดอย่างที่ผมบอกไลฟ์มาเรื่อยๆไลฟ์มาได้ เดือนเข้าเดือนที่3เข้าเดือนที่3เนี่ยคนดูผมประมาณ30กว่าคนนะครับ30กว่าคนเริ่มขายพระได้วันหนึ่ง 8,000 15,000 20,000 แล้วแต่บางวันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าก็ปั้นมาเรื่อยๆปั้นมาเรื่อยๆจนมีเงิน 4-5 หมื่นนะครับณตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มเล่นตั้งแต่พระย่อยเลยตั้งแต่พระไม่มีอะไรเลยพระหลัก10 50 100 ณตอนนั้นผมไม่อายเลยผมไม่อายเลยที่ผมจะขายพระองค์ละ50องค์ละ80องค์ละ100ผมสู้แบบว่าโอ้โห ปั้นอะเขาเรียกว่าปั้นจากศูนย์อะนะเก็บเกี่ยวมาเรื่อยๆเก็บหอมรอมริบเก็บมาเรื่อยๆซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปไลฟ์สดไลฟ์ทุกวันทุกวันทุกวัน เขาไลฟ์กันวันหนึ่ง4ชั่วโมงผมไลฟ์วันหนึ่ง10ชั่วโมงผมไลฟ์ตั้งแต่2 ทุ่มยัน6 โมงเช้านะครับแล้วผมเนี่ยทำซ้ำๆกันทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ จนผม มีเงินจากผมไม่มีเงินเลยนะจนผมว่ามีเงินแสนนะครับมีเงินแสนกว่าบาท ทีเนี้ยเฮ้ยเรามีเงินแสนกว่าบาทแล้วเราก็เริ่มที่จะไปซื้อพระที่เล่นหากัน องค์หนึ่ง 3,000 4,000 เราก็เริ่มไปซื้อขยับเวทขึ้นมาไปเล่นพระหลักพัน แต่ปรากฏว่าพอเราไปซื้อพระหลักพันปุ๊บเนี่ย เราเอามาขายไม่ได้นะตอนนั้นโอ้โหเราเครียดมาก ซื้อมาขายไม่ได้นะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงทุนจมอยู่กับพระหมดเลย ขายไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปบ่อนอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปบ่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เข้าไปครั้งนี้ไม่ได้ไปเล่นนะครับเข้าไปเอาพระไปจำนำในบ่อนเอาพระไปขายพวกกันนะก็ได้เงินออกมานะครับพอได้เงินออกมาเราก็กลับมาคิดว่าเฮ้ย แม่งถ้ากูไปซื้อพระองค์ละ 3,000 7,000 กูมาขายเนี่ยขายไม่ได้หรือภาษาเซียนเขาเรียกว่ามือไม่ถึง มือยังไม่ถึงนะครับก็เลยยังขายไม่ได้ ก็เลยไปเหมาก็กลับมาขายพระย่อยอีกเหมือนเดิมก็ไปซื้อย่อยๆมาอีกแต่ทีเนี้ย ด้วยที่พระย่อยเนี่ยที่เราไปเหมามาเนี่ยบางองค์มีมูลค่า 2,000 3,000 5,000 7,000 ก็มีแล้วแต่จังหวะว่าเราไปได้พระอะไรมาทีเนี้ยเราก็เริ่มมาขายองค์ละ500พอ500ขายได้ก็เฮ้ยองค์ละ500กูเริ่มขายได้แล้วเว้ย ขยับขึ้นมาเป็นองค์ละ 1,500 เฮ้ย 1,500 เริ่มมีคนซื้อแล้วเว้ย ก็ลองมาขายองค์ละ 3,000 3,000 ก็เริ่มขายได้แล้ว เราก็เริ่มขาย 3,000 700 500 1,000 อยู่ในเรทเนี้ยไหลมาประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับก็มีเงินเก็บอยู่ประมาณ 200,000 ตอนนั้นนะครับ5 เดือน 5 เดือนหาเงินได้ 200,000 แม่งนานเหมือนกันนะ นานนะครับ5 เดือน 200,000 เนี่ยผมก็ว่าสำหรับผมว่านานนะโอ้โหนานมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากในช่วงระยะเวลาที่เราเริ่มแรกทำเนี่ยเราลงมือทำเนี่ยอะไรก็ช่างผมรู้เลยว่าถ้าเราเริ่มแรกเนี่ยมันเหนื่อยมากๆแล้วผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยท้อแน่นอนตอนนั้นคนดูเพจผมอยู่ประมาณ50คนก็ขายองค์ละ 5,000 7,000 นะครับแต่ว่ามันฝืด ถามว่าขายพระตอนนั้นน่ะองค์ 5,000 7,000 น่ะขายได้แต่ว่ามันฝืดมันไม่เหมือนกับที่เราขายพระย่อยๆเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ย แม่งเราลงทุนซื้อพระองค์หนึ่ง 5,000 ขายได้กำไร100ลงทุนซื้อพระ 8,000 ขายได้กำไร300บางองค์ขาดทุนก็มีหลายครั้งที่ขาดทุนเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ย แล้วเราจะ ทำแบบนี้เพื่ออะไร เราก็ไปซื้อพระย่อยมาขายดีกว่าพระย่อยเนี่ยเวลาเราเหมามาเนี่ย เราสามารถขายได้เลยองค์ละ300 500เราได้กำไรแน่ๆอยู่แล้วพระย่อยเนี่ยยังไงก็ได้กำไร นะครับผมก็มุ่งเป้าไปที่ขายพระย่อยก่อนเลยแต่ผมเน้นจำนวน และจังหวะผมเนี่ย โชคดีที่ได้ไปเหมาพระบ้านลูกค้าบ้านหนึ่งนะครับบ้านนี้เขาเป็น คนสร้างพระในสมัยก่อนนะครับแต่บ้านนี้เขาไม่มีพระเก่านะครับจะมีแต่พระใหม่ล้วนๆเลย ก็เป็นพวกพระเกจิคณาจารย์ใหม่ๆทั่วไปนะครับแต่ปรากฏว่าบ้านนี้มีเยอะมากๆนะครับมีเยอะมากๆโอ้โหมีพระไม่ต่ำกว่า 40,000 องค์นะครับมาไม่ต่ำกว่า 40,000 องค์ ผมเนี่ยได้เอาเงินทั้งหมดที่ผมมีเนี่ย ซื้อพระบ้านนี้บ้านเดียวเลยผมทุ่มหมดหน้าตักเลยเพื่อที่จะเอาพระย่อยทั้งหมดเนี่ยออกมาต้นทุนเราเหมามาถัวเฉลี่ยแล้วองค์หนึ่งก็ไม่ถึง20 บาทนะครับแต่เป็นพระแท้นะเป็นพระแท้ นะครับเป็นพระแท้เป็นพระ สร้างเมื่อ10 ปีที่แล้ว15 ปีที่แล้วหลวงพ่อตัดวัดชายนาหลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดอะไรอย่างเงี้ยเป็นพระเกจิทั่วๆไปที่ไม่มีราคาแพงมากนะครับวันแรกเชื่อไหมทุกท่านผมเอาพระที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมากองรวมกัน กองพเนินเทินทึกเลยเยอะมากนะครับโอ้โห พอผมไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยพอคนเห็นพระกองเยอะๆเนี่ยมันเป็นจุดสนใจคนเขาก็เข้ามาดูแบบว่าโอ้โหดูกันหลายคนมากนะครับตอนนั้นก็ดูกันก็เกือบ100 คนอะแต่ไม่ถึง100 80 90นะครับ100ก็มีแล้วแต่จังหวะ วันแรกผมขายพระได้ 200,000 วันเดียวนะครับ 200,000 ผมขายองค์ละ50 100 หนึ่ง80 50 100 หนึ่ง150 120คนลุมกันซื้อแบบว่าโอ้โห วันแรกเราดีใจมากโอ้โหวันแรกแม่งเราขายแบบว่า แพ็คของไม่ทัน แพ็คของไม่ทันเลยวันแรกขายได้ 200,000 นะครับ วันที่2ก็ขายได้ 2-3 แสนอีกนะครับผมเนี่ยขายได้แบบเนี้ย มาประมาณเกือบเกือบเดือน โอ้โหบ้านนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมได้กำไรกับบ้านเนี้ยมาประมาณ รวมๆแล้วผมว่าต้องมี3 ล้านนะครับจากผมไม่มีเงินเลยนะ นี่แหละผมเอาเงินทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยไปเหมาพระย่อยนะครับผมได้กำไรมาเกือบ3 ล้านต้องมีโดยประมาณนะครับทีเนี้ยเรามีทุนแล้วเนี่ยเราก็ เดินหน้าเต็มกำลังเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีเงินสักแสน2 แสนแล้วคุณมีแนวทางที่ดีนะครับเดินไปในแนวทางที่ดีไม่ไปเที่ยวเตะหรือไม่เอาเงินไปซุรุ่ยสุร่ายนะครับผมบอกเลยว่า เงินหลักแสนเนี่ยจะปั้นมาเป็นเงินหลักล้านไม่ยากก็ EP นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่อยากรู้ว่าเฮ้ยผมเนี่ย ประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ยังไงนะครับ EP หน้าผมก็จะมาเล่าให้ฟังต่อต้องบอกผมว่าต้องพูดว่าถามว่าประสบความสำเร็จไหม ผมบอกเลยว่าตัวผมเองอาจจะสู้ หลายๆท่านหรืออาจจะสู้คนอื่นไม่ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่า ในระยะเวลา1 ปี ผมมาได้ขนาดนี้ผมก็พูดได้เลยว่าผมไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับถ้าวัดกันถึงความสำเร็จนะครับคุณอาจจะเล่นพระมา5 ปี 6 ปี แต่ผมปีเดียวผมทำธุรกิจไลฟ์สดปีเดียวผมเดินมาไกลได้ขนาดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านที่ดูผมอยู่นะครับก็ทำได้เช่นกันนะครับผมก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆท่านได้ติดตามนะครับว่าผมดำเนินชีวิตยังไงทำธุรกิจยังไงถึงเดินมาไกลได้ขนาดนี้นะครับก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่องอั๋นโอกิ FC ด้วยนะครับ EP หน้าก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมและเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ทำตามกันนะครับผมวันนี้ก็ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ